ว่าลิ้นก็ฝากไปถึง คนที่จะเจาะน้ำบาดาลใหม่นะคะ อาจจะเป็นความโง่ของลิ้นเองนะที่เราไม่ศึกษาข้อมูลนะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไรก็ช่างนะคะ เขาก็ คิดว่าเพิ่นสิบอกเขาแนะนำเขาอะนะเพิ่นเป็นช่างเนาะสิบสี่เมตรได้แล้วก็ได้สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ หลังจากไม่เจอกันนานมากเลยนะคะ ช่วงนี้ลิ้นเครียดมากเลยค่ะลิ้นขึ้นไปเฮ็ดโกดังนะคะ แล้วก็ ใส่เงินหลายบาทค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันคิดมันเครียดและอีกอย่างนึงก่อนหน้านี้ก็ไปซื้อนานะคะ ไปซื้อนาไว้อั่นที่ลิ้นไทยให้เบิ่งอะล่ะ ไปซื้อนาสามไร่เอ้ยสี่ไร่นะคะก็เป็นเงินหลายบาทค่ะ แล้วก็ไปเฮ็ดโกดังอีก แล้วก็ใส่สิไปอั่น ซื้อแมคโครอีกโอ้ ปวดหัวค่ะ ต้องคิด ต้องคิด ต้องวางแผนนะคะ เมื่อยค่ะ มานี่ก็ช่วงช่วงนี้เข้าหน้าฝนนะคะ หน้าฝนแล้ว เอ่อลิ้นจะมาเว้าถึงประสบการณ์นะคะ การเจาะน้ำบาดาลนะคะ ซึ่งลิ้นน่ะเป็นคนชัยภูมิ ลิ้นยังที่บ้านลิ้นไม่มีนะคะ เจาะน้ำบาดาลกับที่ใส่น้ำประปา น้ำ น้ำหนอง น้ำสระนี่ค่ะ เพิ่นดูดขึ้นมาเป็นน้ำประปาเนาะ แล้วลิ้นเนี่ยย้ายมาอยู่อุบลนั่นบอกคะ เอ่อ บ้านก็อยู่ห่างกัน แล้วเขาก็เจาะน้ำบาดาลนะคะ แล้วเขาบ่เคยมีประสบการณ์เลยค่ะ เพิ่นก็ ก็เอิ้นช่างเจาะบาดาลมาเฮ็ดนะคะ แล้วเขาอ่ะก็เจาะถึงตาน้ำนะคะ เขาบอกว่าสิบสี่เมตร โตลิ้นเองนะลิ้นบ่รู้ว่าสิบสี่เมตรเจอแล้วมันดีหรือบ่ดีนะคะ ลิ้นก็ถามช่างอยู่ว่าดีหรือบ่ดีคะ ถ้าดีแล้วก็โอเค แต่ช่างเขาก็ไม่ได้บอกอะไรนะคะ เขาบอกว่าก็พ้อตาน้ำแล้วก็เอาเสียค่ะ แต่ว่าลิ้นจะบอกให้นะ ตอนฝนตก ความลึกแค่สิบสี่เมตรเนี่ยมันทำให้น้ำดำมากเลยค่ะ น้ำดำแบบ ดำเหมือนขี้เป็ดเลยค่ะ ว่ามันซื้อซะตอนเนี้ย อ่ะเดี๋ยวลิ้นจะให้เบิ่งสภาพนะคะ เดี๋ยวลิ้นให้ดู นี่นะคะ น้ำนะคะ น้ำที่ลินวาซิลองซักผ้านะคะ มันเป็นมาหลายปีแล้วค่ะ ลิ้นกับบ่รู้จะซ่อมจังไหนแล้วก็คงจะต้องเจาะใหม่นะคะ นี่ค่ะ น้ำดำมากเลยค่ะ นี่ ตอนนี้ก็กำลังปล่อยน้ำทิ้งนะคะ อ่าสวัสดีค่ะคำใสสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ คือสภาพน้ำเอาเอาเอากระมัง มาใส่ให้เพิ่นนะ นี่ เอาใส่ถ้วยนะเออ
ลองสวยขาวๆนี่กัน
เอาเบิ่งค่ะนี่ นี่คือสีน้ำนะคะ นี่ ที่มันไหลออกมานะคะ
อืม
ตอนนี้ก็คือที่เอาน้ำออกให้เบิดค่ะ แล้วก็ลิ้นจะไปต่อน้ำคำใสเนาะไปต่อน้ำจาก
ครับ
น้ำอ่าบาดาลที่เจาะไม่นี่ค่ะ เบิ่งสภาพค่ะ
<chuckles>
อันนี้ก็คือล้างถังน้ำค่ะ คือถ้าเวลาปกติถ้าไม่ใช่หน้าฝนนะคะ มันก็จะปกติค่ะบ่มีหยังมันก็ใส แต่นี่คือสภาพมันคือลิ้นซักผ้าบ่ได้ลิ้นต้องไปซักผ้าบ้านยานะคะ นี่
อือฮึ
ก็คาดว่าสิบ่แล้วหรอกค่ะ อาจจะได้เจาะน้ำนี่ค่ะ นี่น้ำน้ำน้ำทงน้ำมันไหลลงน้ำค่ะนี่
มันตื่น
มันตื่นโอ้ปลาปลาโอ้ปลาหรืองูนะงู
อืม
นู่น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 
อืม
งูค่ะงู อ๋อลงแล้ว นะคะ
นะครับไล่น้ำออกเบิดก่อน
นี่คือสภาพน้ำนะคะคำใสก็จะก็จะไล่น้ำลงให้เบิดนะคะน้ำในถังนี่นะคะ จักเสียจังไหนซักผ้ากับบ่ได้ค่ะพี่น้อง ค่ะก็ให้เบิ้งแล้วนะคะ สีน้ำนะคะ ตอนนี้สภาพก็คือว่า โอ้ยแก้มหอม สภาพตอนนี้ก็คือว่าน้ำแบบดำมากซักผ้าไม่ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ เอ่อการเจาะน้ำบาดาลนะคะ ตอนนี้มันจะมีเป็นระบบใหม่นะคะ เป็นระบบที่แบบว่า เขาเอิ้นระบบอีหยังอะที่มันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะต้องให้เสี่ยปุ๊มาบอกนะคะ เพราะว่าลิ้นเอาไปเจาะบ้านย่านะคะ เจาะให้ย่าน้ำเอ่อแล้วก็มาเจาะอยู่ตรงเทศอัน เขาเอิ้นว่าอหย่างล่ะ ตรงบ่อน้ำเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือแป๊บเดียวนะคะ เราสามารถเจาะลงไปแบบว่าลึก สี่สิบห้าสิบ เมตรนะคะ อันนี้มันก็เป็นความความผิดของไผอะความที่ลิ้นบ่รู้นะคะ คือช่างเขาเจอแล้ว แล้วเราอะก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องกี่เมตรนะคะ มันถึงจะดีบ่ดีนะคะ แล้วพอมาอยู่ก็คือมีปัญหาตลอดช่วงหน้าฝนนะคะ ก็คือว่า น้ำดำมาก ลิ้นก็พยายามที่รอให้ ให้ฝนมันหยุดแล้วลิ้นถึงจะซักผ้านะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ลิ้นก็เปลี่ยนใจนะคะ จากสีตอ สีตอจากฝั่งพูนนะคะ จากฝั่งเอ่อหนองน้ำนะคะ ก็จะมาเปลี่ยนเป็น ตรงนี้ที่ลิ้นเจาะไว้นะคะ ที่ลิ้นว่าสิขายของอะไรมินิมาร์ทนะคะ อันนี้ก็ยังมีโครงการอยู่เด้อ แต่ว่าล้อโกดังให้มันแล้วก่อนนะคะ เครียดมาก ตอนนี้ใช้เงินเยอะปวดหัวนะคะ ก็ เดี๋ยวลิ้นจะพามาเบิ่งนะคะ ใครมาขุดท่อนะคะ ค่ะพี่โจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้พี่โจนะคะ มือตัดต่อของเรานะคะ ก็เปลี่ยน เปลี่ยนตำแหน่งสักหนึ่งวันนะคะ
ขุดครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีน้ำใช้คืนนี้ เพราะว่าน้ำที่มันใช้ไม่ได้
<laughs> น้ำ น้ำมันเป็นยังไงพี่โจน้ำมันสภาพยังไงอะ
มันน้ำจากสระครับน้ำเพราะว่าบาดาลเจาะไม่ลึก
ใช่
ทีนี้น้ำที่ดูดขึ้นมากลายเป็นน้ำขุ่นหมดเลย
โอ้ย
เมื่อเช้าผมเททิ้งกระมังหนึ่ง
ไม่ว่าจะ จะ จะจากบ้านลินก็เป็น ก็เป็นน้ำดำ จากอันนั้นก็เป็นน้ำ
แต่นั้นใสใสอยู่ครับใสใสกว่า
ใสกว่านั้นหน่อยนึง
ใช่ใสกว่า
ใสกว่าหน่อยนึง แต่ไม่ใช่ว่าใสเลยนะ
แต่ก็ ใช่เราก็เพราะว่ามันอยู่ใกล้สระเราก็ไม่ควรใช้ก็เลยตัดสินใจจะมาใช้ตัวนี้
โอ้ ลิ้น ลิ้นบ่รู้ค่ะ อันเนี้ยลิ้นก็บ่เข้าใจนะคะ อันนี้ก็ขอเตือนแล้วกันนะคะ ใครที่จะขุดน้ำบาดาลนะคะ ก็คือพยายามขุดให้มันลึกที่สุด เจาะให้มันลึกที่สุด แล้วก็ให้ห่าง ให้ห่างจากบ่อ แต่ถ้าสมมติว่ามันอยู่ใกล้บ่อก็ต้องขุดให้มันลึกลงไปอ่ะ ให้มันแบบมีดินมีอย่างที่แบบมากรองเนาะพี่โจ้เนาะ
ใช่ครับเขาเรียกว่าชั้นชั้นน้ำบาดาลใต้น้ำมันมันจะสะอาดจริงใส
อืม
แต่นี่เขาขุดไม่ถึงไงขุดตื้นอ่ะ
แค่สิบสี่เมตร มัน
เคยเจอตอนอยู่พี่เจนี่ก็ก็เขาขุดจนได้ขุดใหม่เลยเพราะมันใช้ไม่ได้ขุดขุดอยู่
อืม
แบบเดียวกันอ่ะ
ลิ้นก็ขอเตือนนะคะ การที่จะเจาะน้ำบาดาลเนอะ เพราะว่าตัวลิ้นเองนะบ่ได้เป็นคนพื้นที่ เฮาก็บ่มีความรู้นะคะ กะช่างที่ขุดเนาะ ก็ช่วยแนะนำหน่อยก็ดีนะคะ กะ ก็ควรจะมีจรรยาบรรณเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าจริงๆก็จะพูดตรงๆแหละช่างขุดน้ำบาดาลนะคุณขุดทุกวันนะคุณควรจะมีจรรยาบรรณนะนะ นะคะนี่คำใสนะคะคำใสก็เฮ็ดแต่มื้อเช้านี่ละ จ้าแล้วสายๆก็พากันไปซื้อของนะคะ ซื้อท่อซื้ออหย่างมาต่อนะคะ แต่อันนี้น่าน่าจะ น่าจะลึกกว่าแล้วก็น้ำใสกว่านะคะเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีบ่อ โอ้ยเบิ่งเพิ่นถมไถนาค่ะฟังโน่นนะ
พี่ลินตัวนี้ตอนตอนขุดเสร็จได้ได้ทดสอบเปิดน้ำแล้วใช่ไหม
ทดสอบแล้ว ใช้ได้ปกติอะพี่โจ้ลินยังไม่ได้ไปขอเลขที่บ้าน ลินก็ขอพ่วงเขาหม้อเขาไม่ให้เขาบอกต้องไปขอเลขที่บ้านอย่างเดียว
ใช่ใช่มันเป็นเหมือนมันเป็นอีกที่หนึ่งแล้ว
แม่นครับ
อืม
ขอหมอต้องขอบ้านเลขที่ก่อนนะ
ไม่เขาบอกว่าอ่าหน่อยคนนึงผมบอกว่าขอหม้อพ่วงได้เพราะว่าเราก็จ่ายไอ้นี่ แต่ทีนี้เขาไม่ยอมเลย
ครับ
โครงการใดก็ขอพักไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ มีแค่หนึ่งสมองและสองมือนะคะทำไม่ทันนะอันใดก็ได้ โครงการหลายอยู่ แต่ว่าเราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดนะคะ นี่บ้านลิ้นนะคะ นี่มาเที่ยวเด้อฟ้าประเทศอาจารย์นี่นี่ คือว่าเราเอาควายตัวละล้านมาแล้ว
มาแล้วบอก
ควาย เห็นแล้วลงกันใน YouTube นะคะ
อ๋อที่ไปมุกใช่ไหม
น่าจะแม่นนะจ๊ะก็ล้อเบิ้งอันน้ำได้อค่ะเด้อคำใสต่อต่ออันนี้เสร็จแล้วเขาก็ต่อพ่วงไฟใส่เนาะ
แม่นครับ
แล้ววันนี้ก็เปิดน้ำล้อเบิ้งนะคะว่าน้ำสิใสกว่าเก่าบ่นะคะเพราะว่าตอนนี้เป็นปัญหาแบบเป็นปัญหาบางอย่างค่ะกับลิ้นซักผ้าซักอีหยังก็บ่ได้นะคะฝนก็ตกทุกวันเมื่อนี้ก็ตกนะคะตกอีหยังกระดอกกระเดียทุกมื้อ ทุกมื้อเบื่อนายหลายนะคะ ฝนฟ้า
บ่ค่อยเจ้า
นี่ ฝนเพิ่งหยุดนะคะตอนนี้นะฝนเพิ่งหยุดนี่
บ่ซั้นแล้วล่ะปานนี้
เฮ้ยแต่เราเบื่อทั้งใช้ภูมิเนี่ยย่างแรกไงเด้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลินรอให้ดูนะคะว่าน้ำจะใสไหมแต่ว่าลินก็ฝากไปถึง คนที่จะเจาะน้ำบาดาลไหมนะคะอาจจะเป็นความโง่ของลินเองนะที่เราไม่ศึกษาข้อมูลนะคะก่อนที่เราจะทำอะไรก็ช่างนะคะ เอากะ คิดว่าเพิ่นสิบอกเขาแนะนำเขาอ่ะนะเพิ่นเป็นสร้างเนาะสิบสี่เมตรได้แล้วก็ได้ก็เซยไปจังซี่ค่ะแต่ความเป็นจริงมันไม่สมควรนะคะมันใช้ไม่ได้มันเกิดกรณีแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าหน้าฝนเนาะ มันก็ทำให้น้ำที่เราเอามาใช้นะคะดูดขึ้นมาใส่มันดำนะคะมันดำ ดำลายนะคะ เฮ็ดหยังก็บ่ได้เป็นหลายปีแล้วค่ะลิ้นกระจาว่าสิขุดหลายปีแล้วล่ะขุดใหม่ อ่ะเดี๋ยวรอเบิ่งนะคะว่าน้ำจะใสหรือเปล่านะคะ ค่ะหลังจากที่คำใสนะคะ ต่อไดมาจากทางฝั่งพูนนะคะต่อน้ำมาจากทางฝั่งพูนน้ำก็ใสค่ะต่างจากเมื่อวานนี่หลายค่ะ ขอบคุณคำใสนะคะที่มาเฮ็ดให้เนาะเมื่อวานนี้ก็ซื้อท่อเบิดสองสองพันกว่านะคะ ซื้อท่อเดินไฟมาค่ะ แต่พอได้ซักผ้านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ลิ้นกะลาไปก่อนนะคะขอบคุณคำใสกับพี่โจมากๆที่ช่วยเรื่องน้ำบาดาลนะคะทั้งต่อไฟทั้งขุดท่อนะคะก็ฝากไว้เด้อจ้ะเรื่องเจาะน้ำบาดาลก็คุยกับสร้างให้ดีๆเด้อ